อันนี้จั่วสามมุก อันนี้จั่วสามมุกค่ะ หลังใหญ่ค่ะ อันนี้ขนาดเท่าไหร่นะ จั่วสามมุก ขนาดเท่าไหร่
เมตรตัวนี้ หน้ากว้างข้างใน เมตร 13
เมตร 13หลังนี้เป็นงานสั่งทำ หลังนี้เป็นงานสั่งทำค่ะ หน้ากว้างเมตร
ได้ละน้องได้ละ
10หลังนี้เมตร 10ค่ะ หลังนี้เมตร 10ยาวเท่าไหร่นะ เมตรเท่าไหร่เนี่ย ยาวอีกความหลังไปเท่าไหร่
เมตร 35
เมตร 35ยาวจากด้านหลังไปด้านหน้าเมตร 10เสาใหญ่มากเลยนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหลังเลยค่ะ